สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสิงห์บุ
ลี
รี
Fairy MomofTwo.
แต่ก่อนที่เราจะเดินทางเดี๋ยวเราต้องไปรับพี่อัณดาที่โรงเรียนกันก่อน วันนี้พี่อัณดาเรียนหนังสืออยู่ ไปรับพี่อัณดากันนะคะ
โอเค
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เราไปรับพี่อัณดามาแล้วณดาบอกพี่อัณดาหน่อยว่าเราไปไหนกัน
ไปไหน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 
เราจะไปสิงห์บุ
บุรี
เราเริ่มออกเดินทางจากชะอำตอนเกือบสี่โมง เดี๋ยวดูซิว่าไปถึงสิงห์บุรีกี่โมงนะครับ ฝนตกพรำๆตลอดทางเลย เมื่อกี้เราแวะกินข้าวกันแถวตลาดนัดชะอำมา ตอนนี้ก็เกือบห้าโมงจ้ะ ยังอยู่ไม่ถึงเพชรบุรีเลย
ช่วงใกล้ค่ำเราก็ถึงกรุงเทพแล้วค่ะ แล้วก็เป็นจังหวะที่รถติดมาก กว่าจะหลุดออกจากกรุงเทพกันได้ก็ใช้เวลากันเป็นชั่วโมงอยู่เหมือนกัน พอเราเจอรถติดมากๆ รถเบรกบ่อยเด็กๆก็เมารถกันเหมือนกันค่ะ ต้องจอดปั๊มน้ำมันให้พี่อันดาล้างหน้าล้างตา
ค่ะ Good morning from สิงห์บุรีค่ะ
ด้วย
วันนี้วันแรกที่เรามาเมื่อคืนเรามาถึงกี่โมงพี่อันดา เมื่อคืนเรามาถึงสิงห์บุรีห้าทุ่ม
ห้าทุ่ม
กว่าจะกินข้าวอาบน้ำนอนกี่โมงรู้ไหมคะ
ห้าสามสี่
เที่ยงคืน เดี๋ยวเช้านี้เราจะเข้าไปที่ตัวเมืองสิงห์บุรีกัน พาณดาไปหาหมอ เพราะว่ามีน้ำมูกมาหลายวันมากแล้ว พาณดาหาหมอเสร็จแล้ว ฝั่งตรงข้ามมีร้าน The Fire Bear เราต้องมากินชานมไข่มุกกันสินะ ได้ชานมแล้วกลับไปขึ้นรถกันดีกว่า มาชิมกัน Fire Bear
แม่แม่ดูลินดา
อืม
พ่อดูลินดาสิ
ได้ได้
พ่อดู
กินชานมเสร็จแล้วเราจะมากันที่ชัยแสงแวร์เฮาส์ ใหญ่โตมากไหมครับพี่อันดา ใหญ่มากๆเลยครับ เรากลับมาที่บ้านแล้วกิจกรรมช่วงบ่ายวันนี้ก็คือ ระบายสีภาพโปเกมอน ที่ อันดาอยากให้คุณแม่วาด และอยากให้คุณแม่ระบายสีด้วย เสร็จจากลูกชายแล้วก็พาลูกสาวออกมาชมนกชมไม้หน้าบ้านค่ะ ลูกสาวชอบจับกุ้งกิ้ง ใครชอบจับกุ้งกิ้งคะ ณดาเองค่ะ
เย้
จับกุ้งกิ้งโชว์ ชมวิวฝนใกล้จะตกแล้วค่ะ วันนี้ฝนน่าจะตกนะ
นี่ของใคร
เล่นกุ้งกิ้งแล้วก็พาณดาเข้ามาเล่นเลโก้ต่อในบ้านกัน เป็นตัวต่อของคุณพ่อเขาตั้งแต่สมัยเด็กๆนู่น เก็บมาจนถึงรุ่นลูกได้เล่นต่อ คุ้มสุดๆ ตอนเย็นคุณพ่อเขาจะพาเด็กๆไปขี่มอเตอร์ไซค์เล่นแถวบ้านค่ะ เพราะว่าที่บ้านเราไม่มีมอเตอร์ไซค์ก็ต้องมาใช้มอเตอร์ไซค์ที่บ้านคุณปู่คุณย่านี่แหละจ้า ก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะคะ น่าจะขี่ไปโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนวัดใกล้ๆบ้าน หายกันไปพักใหญ่กลับมาค่ะ คุณพ่อเขาพาไปเที่ยวทุ่งนาของคุณปู่คุณย่ามาด้วย แล้วช่วงนี้นาก็เขียวสวยมาก เดี๋ยวไว้วันรุ่งขึ้นเราน่าจะพาเด็กๆกันไปอีกรอบ
ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มครึ่งแล้ว เดี๋ยวเด็กๆอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็จะนอนเล่นในห้องกันก่อน วันนี้เราคงนอนเร็วค่ะ Good night.
ไหน
อรุณสวัสดิ์ค่ะ เช้าวันนี้แม่มาที่เมืองสิงห์นะ มาซื้อยาที่ร้านหมอให้คุณพ่อเขา เสร็จแล้วต้องแวะมาที่ร้านกาแฟสิงห์กาแฟค่ะ คราวที่แล้วแม่มาแล้วถูกใจรสกาแฟสุด
เมื่อกี้แวะไปซื้อยามาค่ะ คนเยอะมาก ตอนนี้แวะมาที่ร้านกาแฟบ้านสิงห์ มาซื้อเครื่องดื่มเดี๋ยวกลับไปกินที่บ้านกัน ร้านนี้เด็ดมาก ใครมาสิงห์บุรีอย่าลืมแวะนะจ๊ะ
แม่สั่งเป็นชาไทยร้อนค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสบายก็เลยต้องกินเมนูร้อน ลืมสั่งหวานน้อยก็เลยจะหวานไปนิดนึงแต่เข้มข้นดี
ณดาคะ นอนหรือยังคะ
มาแล้วค่ะ
และพี่อันดาทำอะไรอยู่คะ
ที่นาดูการ์ตูน
ไหนพี่อันดาอยู่ไหนคะ
ไม่เราดูการ์ตูน
เดี๋ยวเรารอพี่ต้นน้ำเข้ามาเล่นกันที่บ้านนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
คุณพ่องัดของเล่นตอนเด็กๆออกมาให้พี่อันดาอีกแล้ว พี่อันดาคุณพ่อเอาอะไรออกมาลูก
เอาเรียน
หุ่นยนต์
ช่วงบ่ายๆคุณพ่อก็ขุดของเล่นเก่าๆสมัยเด็กๆมาให้นันดาเล่นนะคะ เป็นหุ่นยนต์กันดั้มค่ะ ที่คุณปู่เขาซื้อไว้ให้คุณพ่อสมัยแบบ อายุน้อยๆประมาณพี่อันดาละมั้ง คุณพ่อเขาบอกเมื่อสามสิบปีที่แล้ว
ห้าโมงเย็นแล้วเราพาเด็กๆออกไปซื้อปังเย็นร้านดังที่อินบุรีกัน วิวทุ่งนาค่ะ
ก่อน
มาถึงร้านปังเย็นสรุปนะดาหลับค่ะ
ก่อนก็จะ
ก็เลยต้องฝากให้น้องซื้อแล้วเดี๋ยวเราไปกินปังเย็นที่บ้านกันนะคะ เด็กๆมาด้วยนั่งเล่นกันอยู่หลังรถ ไปดูซิว่าปังเย็นหน้าตาเป็นยังไง
เก็บภาพทุ่งนามาฝากกันจ้า มาแล้วปังเย็นแม่สั่งเป็นปังเย็นโกโก้เพิ่มเยลลี่
ของคุณพ่อเขาเป็นนมชมพูค่ะจะน่ากินพ่ออร่อยไหมนมชมพู พี่อัณดานมนมชมพูอร่อยไหมคะ
กินไปเลย
อร่อยไหมคะ นี่ให้พ่อกินให้ดู อร่อยจริงอินบุรี ถ้ามาต้องไปกินนะปังเย็น วันนี้เราจะไปนอนกันแล้วนะคะ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
Good morning วันศุกร์ค่ะ เช้านี้จากสิงห์บุรี เดี๋ยววันนี้เรา plan จะพาเด็กๆไปเที่ยววัดพิกุลทองที่สิงห์บุรีกัน ไปชมกันเขาบอกว่าวัดนี้พระสวยมาก
กว่าจะได้ออกจากบ้านกันก็สายมากแล้วค่ะ ณดาก็หลับไปหนึ่งยกบนรถ ระหว่างทางไปวัดมีบ้านทรงไทยสวยๆหลายหลังเลย แล้วเราก็มาถึงแล้ววัดพิกุลทอง
วัดพิกุลทอง พระอารามหลวง
จอดรถแล้วเราต้องพกร่มไปด้วยค่ะ เพราะว่าแดดแรงสุดๆ รอบๆจะเป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดของแต่ละคน เราก็เลือกทำบุญของวันใครวันมันค่ะ
ขอให้เป็นเด็กดี
พี่อัณดาเกิดวันอังคาร
อ่าทำบุญเลย ปีเกิดของตัวเอง
ปีวอก
ไป
ส่วนณดาเกิดวันศุกร์ ปีหนูก็คือปีชวด น้องหยอดเงินเข้าตู้ไม่ถึงค่ะพี่ชายก็เลยอุ้มพาน้องหยอดให้
น้องเอื้อมไม่ถึงพี่ก็เลยต้องช่วย
น่ารักมากเลย ส่วนของแม่เกิดปีระกาค่ะ
ขอให้สามีและลูกเชื่อฟังด้วยเถิดสาธุ ของพ่อค่ะ
ของพ่อเขาเกิดวันพฤหัสค่ะ ทำบุญวันเกิดปีเกิดของเราเสร็จแล้วก็เดินเล่นพาเด็กๆชมวิวรอบวัดกัน
ไปซื้ออาหารปลาให้ปลากันค่ะ ได้มาแล้ว ไปให้อาหารปลาเร็ว ไปทางนู้น ให้อาหารปลากัน
ด้านหน้าวัดจะมีบ่อให้อาหารปลาแบบใหญ่โตมาก เท่าที่แม่เห็นจะไม่มีอาหารเม็ดนะคะ จะมีแต่ขนมปังปอนปอนละยี่สิบบาท แล้วปลาแต่ละตัวคือไซส์ไม่ธรรมดาเลย เด็กเล็กกับการให้อาหารปลาเป็นของคู่กันจ้า ให้อาหารปลาเสร็จอันดาก็อยากจะขึ้นไปชื่นชมพระพุทธรูปองค์ใหญ่ด้านบน ด้านบนสุดเขาจะให้เราเดินวนซ้ายนะคะ แต่ละก้าวที่เราเดินจะต้องสงบจิตสงบใจด้วย แม้ว่าแดดจะร้อนมาก แต่ถ้าอยู่ในที่ร่มคือลมเย็นสบายและก็ชมวิวได้รอบทิศทางเลย แม่ก็ให้ลูกๆกับคุณพ่อเขาเก็บภาพตรงนี้นิดนึง ท่านองค์ใหญ่โตและด้านบนก็เป็นพระอาทิตย์ทรงกลดสวยงามมาก ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นถนนยาวสุดลูกหูลูกตาแบบนี้เลยค่ะ ถ้าถ่ายภาพออกมาคงจะสวยสุดๆ
เดินข้ามถนนมาอีกฟากหนึ่งจะมีวิหารสมเด็จพระพุทธจารย์โตค่ะ
คุณพ่อเขาอยากพาเด็กๆมาฟากนี้เพราะว่าเขาบอกฝั่งนี้จะมีติดแม่น้ำเลย
เดินมาด้านหลังวัดค่ะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆ แล้วก็มีน้ำพร้อมอาหารปลาด้วย
ให้อาหารปลาเสร็จก็คือร้อนมาก แล้วแม่ก็เหลือบมาเห็นโอเลี้ยงของวัดบริการฟรี แม่จะพลาดได้อย่างไร
ชิมเด็ด โอเลี้ยงที่วัดคือที่สุด รสชาติดี อืมอร่อยไหม
ออกมาจากวัดเด็กๆคือพับค่ะ เพราะว่าร้อนมาก เรามาที่ห้างท็อปส์กัน แล้วก็เลยกิน เอ็ม เค เป็นมื้อกลางวันซะเลย ซึ่งเราก็ไม่ได้กินกันพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้นานมากแล้วนะคะที่ เอ็ม เค เสร็จของคาวแล้วลูกๆอยากกินไอติมค่ะ แม่ก็เลยพามาสั่งไอติมโคนที่ Dairy Queen ปกติพี่นาจะกินเป็นโคน แต่วันนี้นางอยากกินบริซซ่าสตรอเบอรี่ แม่ก็เลยสั่งไซส์ เอส ให้ แล้วก็ให้แบ่งกับน้องสาวกินด้วยกัน ส่วนแม่สั่งเป็นคาปูปั่นค่ะ
เอ็มเค เสร็จแล้วก็ต่อด้วยของหวานจ้าได้อะไรมาคะ
ปูนปูน
ณดาได้เที่ยวทะเลแสนสนุก พี่นาได้อะไรครับ
ปากกากับหนังสือ
โอ้โห เป็นพี่แล้วใช้ปากกา กลับมาถึงบ้านอาบน้ำเปลี่ยนชุดกันแล้วเพราะว่าข้างนอกแดดร้อนมาก เด็กๆมาช่วยกันระบายสีสมุดที่เราซื้อมาใหม่ณดาเลือกเองเลยนะคะ เล่มนี้เดี๋ยวมาดูฝีมือซิว่าเป็นยังไงพี่อันดาก็ช่วยน้องระบายด้วย
แล้วถ้าขอเอาสีดำ
เงือกน้อยตบบนตก
เอะ นายเทน
เทนเทนยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เย้ ขอบคุณค่ะด้วยพี่อันดา ขอบคุณครับ
เดินต่อทีเดียวตังไออินอินอิน
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ให้
อันดาจูงมือน้องไปหน่อย อันดาจูงมือน้องไปหน่อย
ครับกินรักกินรักลูกเออยิ้ม ไหนตังค์ไปไหน เดี๋ยวตาถุงใส่ถุงปังก่อน
วันนี้เป็นวันที่เราเก็บของจะเดินทางกลับบ้านหัวหินแล้วนะคะนาสนุกไหมคะมาสิงห์บุรี งั้น bye bye เพื่อนๆหน่อย แล้วไว้ทริปหน้าเจอกันใหม่นะ bye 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 ค่ะ จุ๊บจุ๊บ
ชอบไหม เดี๋ยวหลังซื้อไว้
You're a really great brother, Anda.